ก่อนชมคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามต้นสวิตสองพันยี่สิบด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พบกับต้นเซอร์วิสสองพันยี่สิบ เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมา อธิบายนะครับวิธีการวิธีการดูขนาดของชิ้นงานนะครับ ในหน่วยการวัดที่เป็นนิ้วนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าช่างมือใหม่หลายๆท่าน น่าจะเคยได้ยินนะครับ เกี่ยวกับการเรียกขนาด อย่างเช่น ท่อขนาด หนึ่งทับสอง ท่อขนาด สามทับแปด หรือว่าท่อขนาด สี่ หุนนะครับ ท่อขนาด หก หุน ถ้าท่านได้ยินแบบนี้นะครับ หลายๆคนนะครับอาจจะงงนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ ส่วนช่างที่มีประสบการณ์แล้วนะครับ บางท่านก็อาจจะเข้าใจนะครับในระบบการวัดนี้นะครับ แต่ว่าหลายๆท่านนะครับ ก็อาจจะยังใช้ความเคยชินนะครับ ในการจำนะครับ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ หลายๆท่านนะครับ อาจจะยังไม่เคยรู้ว่าวัดได้ยังไงนะครับ ก็วันนี้จะมาสาธิตนะครับ วิธีการอ่านการวัด นะครับ ว่า แต่ละไซส์แต่ละขนาดนะครับ เราจะใช้วิธีการวัดง่ายๆนะครับ ด้วยไม้บรรทัดนี่แหละนะครับเนาะในเบื้องในเบื้องต้นนะครับ ส่วนที่เป็นมาตรฐานที่ใช้กันกับช่างทั่วไปนะครับ ก็ จะมีสัญลักษณ์ลักษณะประมาณนี้นะครับ เนาะหนึ่งทับสอง หนึ่งทับสี่นะครับ สามทับสี่ สามทับแปด ห้าทับแปด ห้าทับสิบหก สามทับสิบหกนะครับ ห้าทับสิบหก ซึ่งหน่วยของการวัด ต่างๆเหล่านี้นะครับ เรียกว่านิ้วนะครับ ครับก็ส่วนหลายๆท่านนะครับ จะเคยได้ยินคำว่าหุนนะครับ หุนในที่นี้คืออะไรนะครับ ก็ เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในระบบการวัดแบบนิ้วนะครับ เป็นภาษาเรียก เป็นการเรียกที่ทำให้ช่างนะครับ สามารถเข้าใจได้ง่ายนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาดูวิธีการครับว่าคำว่าหุนนะครับ เขาดูยังไงนะครับคำว่า นิ้วนะครับ หนึ่งทับสอง สามทับแปด หนึ่งทับสี่ อะไรเงี้ยนะครับ เขาดูกันยังไงนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ ก็ในส่วนของ ทับสองนะครับ ก็มาดูวิธีการนะครับ ซึ่งง่ายๆนะครับ ถ้าเรามีไม้บรรทัดนะครับที่บ้านนะครับ เราใช้ไม้บรรทัดนะครับ ในการ ตรวจเช็คได้ง่ายๆนะครับ เนาะถ้าใครมีเวอร์เนียคาลิเปอร์ก็ดีนะครับ ดีเลยนะครับ ก็จะได้ใช้ในการวัดขนาด ของชิ้นงานเราได้นะครับ ทีนี้ในสเกลไม้บรรทัดนะครับ ก็จะมีอยู่สองส่วนด้วยกันนะครับ สองสเกลด้วยกันนะครับ สเกลที่เป็น ระบบ เมตริกนะครับ ด้านบนนะครับ ระบบเมตริกก็คือ มิลลิ มิลลิเมตรนะครับเซนติเมตรนะครับ เนาะ เห็นไหมครับก็คือหนึ่งเซนติเมตรเนี่ยจะมีสิบมิลลิเมตรก็จะมีสิบขีดนะครับ เนาะสิบขีดในระบบเมตริกนะครับ แล้วก็นับไปนะครับสิบขีดก็เท่ากับหนึ่งเซนนะครับยี่สิบขีดก็เท่ากับสองเซน อย่างนี้นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งของไม้บรรทัดนะครับจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันก็คือเป็นหน่วยวัดแบบนิ้วนะครับเนาะเป็นหน่วยวัดด้วยระบบอังกฤษนะครับเป็นแบบนิ้วนะครับ ซึ่ง งานช่างนะครับส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นพุกเป็นท่อเป็นอะไรต่างๆนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะใช้มาตรฐานเป็นระบบนิ้วนะครับเกือบทั้งหมดนะครับ เริ่มจาก ทับสองนะครับ สังเกตนะครับที่ไม้บรรทัดนะครับ เห็นไหมครับตัวเลขหนึ่งนะครับ ตัวเลขหนึ่งที่ท่านเห็นนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือหนึ่งนิ้วนะครับตัวเลขสองก็คือสองนิ้วนะครับตัวเลขสามก็คือสามนิ้วนะครับตัวเลขสี่ สี่นิ้วนะครับ เนาะ ทีนี้ไอ้คำว่า ทับสองนะครับ มันคืออะไรนะครับซึ่งสเกลในหนึ่งนิ้วเนี่ยนะครับเขาจะแบ่งออก ซึ่งสเกลในระบบนิ้วเนี่ยนะครับ เขาจะแบ่งออกเป็น สามสิบสองช่องเล็กๆนะครับ เห็นไหมครับ ตั้งแต่ขีดเริ่มต้นนะครับไปจนถึง ขีดที่เป็นเลขหนึ่งนะครับขีดยาวเนี่ยนะครับ อันนี้นะครับก็คือมีทั้งหมด สามสิบสองขีดนะครับซึ่งไม้บรรทัดนะครับแต่ละรุ่นเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของถูกของแพงเนี่ยนะฮะ เขาจะมีสเกลละเอียดนะครับซึ่งสเกลละเอียดนี่แหละนะครับก็คือ จะมีทั้งหมดสามสิบสองช่องนะครับส่วนสเกลหยาบนะครับส่วนสเกลหยาบเห็นไหมครับ เห็นจุดแตกต่างไหมฮะสเกลหยาบ คือระหว่างช่องที่สี่นิ้วไปจนถึงห้านิ้วนะครับอันนี้เป็นสเกลหยาบนะครับ ก็จะมีเพียงแค่สิบหกช่องนะครับ เนาะนะครับสิบหกช่อง นะครับอันนี้ผมสเก็ตขึ้นมาคร่าวๆนะครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับอย่างกรณีหนึ่งทับสองใช่ไหมครับ ทับสองก็คือจำนวนช่องเนี่ยจะมีทั้งหมดสองช่อง เขาก็จะมาแบ่งนะครับหนึ่งนิ้วเนี่ยก็จะมาแบ่งครึ่ง เนี่ยนะครับเป็นช่องที่หนึ่งนะครับของทั้งหมดสองช่องก็คือหนึ่งทับสองนะครับ เนาะช่องที่สองนะครับ ก็คือครบหนึ่งนิ้วนะครับเพราะว่าเขาแบ่งสองช่องนะครับครบหนึ่งนิ้วก็คือช่องนี้ก็จะเป็นสองทับสองนะครับซึ่ง เขาไม่นิยมเรียกเพราะว่าเขาจะเรียก นะครับหนึ่งนิ้วเท่านั้นนะครับ เนาะไม่มีใครมาเรียกว่าสองทับสองนิ้วนะครับ ในภาษาช่างนะครับเขาจะเรียกว่าหนึ่งนิ้วนะครับเขาจะแบ่งหนึ่งนิ้วเป็นสองช่องแค่นั้นเองนะครับนะทีนี้ถัดมานะครับทับสี่นะครับ เราจะเห็นนะครับใน ชิ้นงานนะครับอย่างเช่นตัวอย่างพุก นะครับอันนี้พุกตะกัวนะครับ เขาจะมีเขียนนะครับตรงนี้นะครับหนึ่งทับสี่เห็นไหมครับ ในส่วนของทับสี่นะครับที่นิยมใช้ก็จะมีหนึ่งทับสี่ สามทับสี่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเหมือนกันกับหนึ่งทับสองนะครับด้านบนนะครับคือเขาจะแบ่งหนึ่งนิ้วเป็นสองช่องนะครับ เท่าๆกันนะครับทีนี้นะครับทับสี่ก็เช่นกันนะครับเขาจะแบ่งหนึ่งนิ้วเนี่ยนะครับเป็นทั้งหมดสี่ช่องเท่าๆกันนะครับ เนาะสี่ช่องเท่าๆกันก็เริ่มจากแบ่งครึ่งก่อนนะครับ แล้วก็แบ่งครึ่งของครึ่งออกมานะครับก็จะได้ทั้งหมดสี่ช่องนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับสี่ช่อง ก็รวมเป็นหนึ่งนิ้วนะครับ มันก็จะละเอียดกว่านะครับทับสองนะครับทับสี่เนี่ยก็จะความละเอียดจะละเอียดกว่าทับสองนะครับ นะครับก็สังเกตจะเห็นว่า มีตัวเลขหนึ่งทับสี่นะครับเขาบอกว่าโบนนะครับ หนึ่งทับสี่โบนก็คือนะครับ ใช้ เกลียวนะครับ เป็นขนาดหนึ่งทับสี่นะครับ เนาะเกลียวตัวตัวเกลียวที่จะมาขันเข้าไปนะครับ กับ ตัวพุกตะกัวตัวนี้นะครับต้องเป็นขนาดหนึ่งทับสี่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะ ลองวัดขนาดให้ดูนะฮะ วิธีการวัดง่ายๆนะครับ อ่าเห็นนะครับขนาดเกลียวนะครับตรงนี้หนึ่งทับสี่เห็นนะครับพอดีช่องเป๊ะเลยนะครับ อ่าเท่ากับช่องเป๊ะเลยนะครับ เท่ากับช่องที่หนึ่งนะครับก็คือหนึ่งทับสี่นะครับ โบนตัวนี้จะสามารถขันยึดกับตัว พุกตะกัวนี้ได้นะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้นะครับ ย้อนกลับไปที่ หนึ่งทับสองนะครับเห็นไหมครับตรงนี้เขาบอกว่า หนึ่งทับสองนะครับเป็นดิวนะครับรูเจาะนะครับเราจะใช้ขนาดหนึ่งทับสอง นิ้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับพุกตัวนี้นะครับ ต้องมีขนาดอยู่ประมาณหนึ่งทับสอง นะครับ เราใช้ไม้บรรทัดนะครับเลื่อนหาส่วนที่มันใหญ่ที่สุดนะครับเห็นไหมครับ ครึ่งหนึ่งของหนึ่งนิ้วนะครับ เนาะเห็นไหมครับ นะครับพุกตัวนี้มีขนาด หนึ่งส่วนสองนะครับหรือว่าหนึ่งทับสองเห็นไหมครับ ของหนึ่งนิ้วนะครับ ถัดมานะครับเป็นขนาด ทับแปดนะครับ ที่นิยมใช้กันก็จะมีสามทับแปด ห้าทับแปดนะครับ ก็เหมือนกันกับทับสองทับสี่นะครับก็คือในหนึ่งนิ้วเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นแปดช่องนะครับ เท่าๆกันนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับสามทับแปดนะครับครับก็เหมือนกันนะครับกับทับสองทับสี่นะครับ สามทับแปดดูยังไงนะครับก็คือ นะครับหนึ่ง สอง สามนะครับก็คือขนาด เกลียว ขนาดชิ้นงานนะครับ สาม นะครับส่วนแปดนะครับ หรือว่าสามทับแปดนั่นเองนะครับ สามของแปดนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับก็คือขนาดของชิ้นงานเราจะมีขนาดตั้งแต่จากศูนย์มาถึงช่องที่สามนะครับ ก็เรียกว่าสามทับแปดนะครับ ส่วนห้าทับแปดก็เหมือนกันนะครับ เนาะก็ช่องที่ห้านะครับขนาดชิ้นงานของเราก็คือจะเริ่มจากศูนย์นะครับ มาจนถึง ช่องที่ ห้านะครับ ก็เรียกว่าห้าทับแปดนะครับ ถัดมานะครับเป็นทับสิบหกก็เหมือนเหมือนเดิมนะครับ ทับสิบหกเนี่ยนะครับเขาก็จะแบ่ง หนึ่งนิ้วนะครับเป็นสิบหกช่องเท่าๆกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ไปดูในไม้บรรทัดเราเนี่ยนะครับ ตรงขีดไหนนะครับที่มัน มีสิบหกช่อง นะครับ ก็ให้ยึด วิธีการดูก็ยึดตรงตรงขีดนั้นเป็นหลักนะครับ เวลาเขาขีดในไม้บรรทัดเนี่ยเขาจะขีดไม่เท่ากันนะครับสังเกตดีๆนะครับ เห็นไหมครับ หนึ่งทับสองนะขีดจะยาวที่สุดนะครับถ้าเป็นทับสี่ก็จะ สั้นกว่าทับสองเล็กน้อยนะครับเห็นไหมครับตรงนี้ มีสี่ปลายนะครับหนึ่งรวมนับรวมขีดกลางด้วยนะฮะหนึ่งสองสามสี่ เห็นไหมครับ เนาะถ้าเป็นทับแปดนะครับมันก็จะต่ำกว่า นะครับขีดทับสี่เล็กน้อยนะครับเห็นไหมครับตรงปลายมันเนี่ยนะครับหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดนะครับเวลา นับก็นับรวมขีด ที่มันยาวๆไปด้วยนะครับนับรวมทั้งหมดนะครับ ทับสิบหกก็เหมือนกันนะครับ มันก็จะสั้นลงมากว่าทับแปดนะครับตรงปลายมันนะครับ เราก็นับรวมของตัวทับแปดไปด้วยนะครับ นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก นะครับเป็นสิบหกช่องเท่าๆกันเนาะ ก็จะมีสามทับสิบหก ห้าทับสิบหก ห้าทับสิบหกนะครับที่นิยมใช้กันนะครับ วิธีการวัดก็เหมือนกันนะครับกับที่ ทำให้ดูนะครับทับสี่ทับสองนะครับใช้ไม้บรรทัดนะครับ เลื่อนหาจุดที่กว้างที่สุดนะครับของชิ้นงานนะครับแล้วก็วัดขนาด นะครับ ซึ่งนิ้วเนี่ยนะครับมีไปจนถึง นะครับสามสิบสองนะครับทับสามสิบสองนะครับอันนี้ไม่ได้เขียนให้ดูนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเล็กนะครับเห็นนะฮะในไม้บรรทัดเนี่ย เราจะมีนะครับ สามสิบสองขีดนะครับทั้งหมดนะครับในหนึ่งนิ้วนะครับจะแบ่งเป็นสามสิบสองขีดเท่าๆกัน สามสิบสองช่องเท่าๆกันนะครับ เนาะอันนี้ก็เป็นวิธีการดูที่ ง่ายๆนะครับเราใช้ไม้บรรทัดนะครับไม้บรรทัดในการวัดเบื้องต้นนะครับ ต่อไปหุนนะครับหุนคืออะไรนะครับ ก็ในส่วนของหุนนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ เนาะวิธีการดูง่ายๆอย่างที่บอกไปนะครับว่าหนึ่งนิ้วนะครับมีแปดหุนนะครับ เนาะหนึ่งนิ้วมีแปดหุน นะครับเพราะฉะนั้น มันต้องเป็นตัวไหนครับหนึ่งนิ้วมีแปดหุนก็ต้องเป็นทับ นะครับทับแปดนะครับหรือว่า แปดส่วนนะครับเนาะหนึ่งนิ้วแบ่งออกเป็นแปดส่วนนะครับ สามส่วนแปด ห้าส่วนแปดนะครับ หรือว่าช่างเขาเรียกกันสามทับแปด ห้าทับแปดเนี่ยนะครับ นะ ก็เพราะฉะนั้นนะครับหนึ่งนิ้วมีแปดหุนนะครับถ้าขนาด ชิ้นงานของเรานะครับ มีขนาดเท่ากับช่องช่องที่หนึ่งนะครับหนึ่งช่องก็คือหนึ่งหุนนะครับ มีขนาดเท่ากับจากศูนย์ถึงสองเนี่ยนะครับก็คือสองหุนนะครับจากศูนย์ถึงสามเนี่ยคือสามหุนนะครับศูนย์ถึงสี่คือสี่หุนนะครับหรือว่าศูนย์ถึงแปด นะครับนั่นก็คือแปดหุนนะครับหรือว่าหนึ่งนิ้วนั่นเองนะครับ มีอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ ท่านจะเห็นว่านะครับท่อ PVC นะครับ มีการเรียกนะครับ ออย่างเช่นขนาดนี้นะครับมีการเรียกว่า นะครับท่อ สี่หุนนะครับหรือว่าท่อหนึ่งส่วนสอง หนึ่งทับสองเนี่ยนะครับ เนาะตรงนี้นะครับ แต่เวลาที่เราวัดจริงๆนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับถ้าเราจะไปซื้อท่อนะครับสำหรับมือใหม่นะฮะ สำหรับมือใหม่นะครับ ห้ามใช้ไม้บรรทัดนะครับ วัดแล้วดูหุนเด็ดขาดนะครับเพราะว่า มันจะไม่ตรงนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ สี่หุนอยู่ตรงไหนครับ เวลาวัดท่อนะครับก็จะวัดด้านในนะครับเนาะ วัดท่อจะวัดด้านในนะครับ สี่หุนอยู่ตรงไหนครับสี่หุนก็คือ ครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับครึ่งนิ้วนะครับคือขีดตรงกลางนะครับที่ยาวสุดตรงกลาง เห็นนะครับมันไม่ตรงนะครับเนาะไม่ตรงกับท่อนะครับท่อเนี่ยถ้าดูจากการวัดเนี่ยนะครับมันจะอยู่ที่ประมาณ ห้าหุนนะครับ เห็นไหมครับขีดที่ห้า นะครับอยู่ที่ประมาณห้าหุนนะครับ เห็นไหมครับ ดูด้านในนะครับ ขนาดด้านในนะฮะ รูในนะครับอยู่ที่ประมาณห้าหุนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเราเป็นมือใหม่นะครับ เรา ไม่มีความรู้นะครับ เรื่องขนาด นะครับว่า เราจะไปซื้อขนาดหนึ่งทับสองเนี่ยไม่รู้จะได้ถูกไหมนะครับมา ไม่รู้ว่าจะได้มาถูกขนาดไหมนะครับ หรือว่าเวลาเราจะไปซื้อเนี่ยนะครับเราจะไปบอกร้าน ขายอุปกรณ์ช่างเนี่ยอุปกรณ์ก่อสร้างเนี่ยนะครับ ว่าเราจะซื้อท่อขนาดเท่าไหร่นะครับ ให้เราไปเปิดนะครับตารางนะครับ เนาะในอินเทอร์เน็ตนะครับมีเยอะแยะนะครับเปิดตารางนะครับว่า ขนาดนะครับส่วนใหญ่นะครับท่อ PVC เนี่ยเขาจะเขียนขนาด diameter ข้างนอกนะครับเนาะข้างนอก อย่างเช่นท่อสี่หุนเนี่ยนะครับเขาจะระบุไว้ว่า ขนาด โอ ดี เนี่ยครับคือขนาดภายนอกนะครับ จะเท่ากับ ยี่สิบสองมิลลิเมตรนะครับก็คือเราจะใช้สเกลเมตริกนะครับด้านบนเนี่ยนะครับวัด นะครับก่อนที่จะไปซื้อนะครับวัดท่อของเรานะครับว่า มันได้ยี่สิบสองไหมนะครับ อ่าเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อยู่ประมาณยี่สิบสองมิลนะครับ เนาะสองเซนนะครับกับอีกสองมิลนะครับเห็นนะครับยี่สิบสอง มิลลิเมตรนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็แสดงว่าท่อนี้นะครับคือท่อขนาด หนึ่งทับสองนะครับหรือที่ภาษาช่างเขาเรียกกันก็คือสี่หุนนั่นเองนะครับ แต่ว่าขนาดนะครับมันจะไม่ตรงนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องไปเปิดตารางนะครับตารางเขาบอกว่า ขนาด โอ ดี ของท่อหนึ่งทับสองเนี่ยนะครับหรือว่าท่อสี่หุนเนี่ย ก็คือขนาดยี่สิบสองมิลลิเมตรนะครับซึ่งมันเป็นการเปรียบ นะครับเปรียบเทียบนะครับ เนาะเปรียบเทียบ ชื่อแค่นั้นเองนะครับเนาะของสำหรับท่อ PVC นะครับ เนาะ นะครับทุกขนาดนะครับที่เป็น PVC นะครับทุกอย่างเพราะฉะนั้นนะครับให้เราเปิดตารางนะครับถ้าเราเป็นมือใหม่จริงๆนะครับให้เราเปิดตารางเพื่อที่จะ วัดนะครับท่อที่เรามีอยู่แล้วไปซื้ออุปกรณ์มา เราไปซื้อท่อใหม่ได้อย่างถูกต้องนะครับ เนาะอันนี้ก็เป็น ฝากเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเนาะแต่ถ้าเป็นพวกตระกูลพุกพวกนี้นะครับเราสามารถ วัด ตาม ที่ผมอธิบายไปก่อนหน้าได้เลยนะครับเนาะ ใช้ไม้บรรทัดวัดได้เลยนะครับเพราะว่าพวกนี้นะครับ ขนาดจะตรงนะครับตรง เป๊ะๆนะครับเนาะตรงเป๊ะๆนะครับขนาดตัวพุกขนาดโบนอะไรพวกนี้นะครับตรงนะครับ เนาะ จะมีก็แต่เป็นพวกท่อ PVC นะครับที่ขนาดจะไม่ตรงนะครับต้องไปเปิดตารางนะครับ อันนี้ก็ นะครับสำหรับ จริงๆสำหรับช่าง เก่าๆนะครับก็ เขาอาจจะไม่เคยรู้ด้วยซ้ำนะครับเรื่องลักษณะนี้นะครับก็คุณเป็นช่างมือใหม่นะครับก็อาจจะถ้าได้ดูคลิปนี้นะครับ อาจจะมีความรู้มากกว่าช่าง มือ อาชีพทั่วไปนะครับเพราะว่า เขาเป็นช่างจำนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกดติดตามนะครับ ช่องต้นเซอร์วิส สองพันยี่สิบ ด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ